เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะที่เคารพทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้านางสาว Sophia Esa ค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ สี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนรัษฎานุประดิษฐ์อนุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ค่ะ เสนอขอเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ บริบทของโรงเรียนรัษฎานุประดิษฐ์อนุสรณ์นะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลวังมะปรางเหนือ อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรังค่ะ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ค่ะ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจนะคะ จากการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ สี่ รหัสวิชาคสองสองหนึ่งศูนย์สอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง เรื่องเส้นขนานค่ะ ได้มีการจัดกิจกรรมการออกแบบแผนผัง สาม มิติค่ะ จากการร่วมกิจกรรม พี แอล ซี ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในการนำความรู้คณิตศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน จากคำถามของนักเรียนที่มักสงสัยว่าจะนำเนื้อหาในบทเรียนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรค่ะ คุณครูนะคะจึงได้มีการจัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตรและโครงสร้างรายวิชาค่ะ มีการปรับปรุงหลักสูตรโดยบูรณาการของหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง เรื่องการให้เหตุผลทางเรขาคณิต และหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม เรื่องเส้นขนานค่ะ ครูได้มีการออกแบบกิจกรรมนะคะ ในการพัฒนาทักษะการคิดตามทฤษฎีการคิดของมาซาโน ซึ่งประกอบด้วยกระบวนการจัดกระทำกับข้อมูลทั้ง หก ระดับดังนี้นะคะ ระดับที่ หนึ่ง ค่ะ ขั้นรวบรวมค่ะ ก็คือนักเรียนนะคะจะมีการสังเกตวัตถุรอบตัวที่มีลักษณะเป็นเส้นขนานค่ะ ตั้งแต่วัตถุชิ้นเล็กๆนะคะ เช่นยางลบไม้บรรทัดนะคะ จนถึงวัตถุที่มีชิ้นใหญ่นะคะ อย่างเช่นรางรถไฟ ตึกอาคารเรียนค่ะ ทำให้นักเรียนนะคะมีความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะของเส้นขนานที่ไม่บรรจบกันค่ะ ซึ่งในขั้นนี้นะคะ นักเรียนก็ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการออกแบบของผลิตภัณฑ์นะคะ ในรูปแบบต่างๆ โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับเส้นขนานค่ะ ในระดับที่สองนะคะ จะเป็นขั้นเข้าใจค่ะ นักเรียนนะคะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีบทของเส้นขนาน มุมที่เกี่ยวข้องของเส้นขนานรวมถึงมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมค่ะ นักเรียนนะคะสามารถที่จะคำนวณหาค่ามุมต่างๆที่อ้างอิงถึงทฤษฎีบทของเส้นขนานได้ค่ะ ในระดับที่สามนะคะ เป็นขั้นวิเคราะห์ค่ะ นักเรียนนะคะได้เรียนรู้กิจกรรมทฤษฎีบทรอบตัวเรานะคะ โดยสังเกตจากวัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวของนักเรียนนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับทฤษฎีบทของเส้นขนานและมุมนะคะ อาทิเช่น โต๊ะ ตู้เสื้อผ้า หรือเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้านนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับทฤษฎีบทของเส้นขนานและมุมค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะจะได้มีการทำกิจกรรมออกแบบเฟอร์นิเจอร์ โดยใช้ความรู้จากทฤษฎีบทของเส้นขนานและมุมค่ะ ในระดับที่สี่นะคะจะเป็นขั้นใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ นักเรียนนะคะจะมีการทำกิจกรรมกลุ่มนะคะ แล้วก็มีการค้นคว้านะคะ หาแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนสนใจในจังหวัดตรังนะคะ ได้แก่โรงพยาบาลวังวิเศษท่าเทียบท่าเทียบเรือปากเมง วัดราชรังสรรค์ สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง พิพิธภัณฑ์เขาไม้แก้วพิสดาร พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำราชมงคลตรังนะคะ โดย นักเรียนนะคะได้ใช้แผนที่นะคะจากดาวเทียมด้วย Google Earth นะคะ แล้วสร้างแผนแผนผังเป็น สอง มิตินะคะ ในการกำหนดลักษณะของพื้นที่ในแหล่งเรียนรู้ที่นักเรียนเลือกค่ะ ระดับที่ห้านะคะจะเป็นขั้นบูรณาการความรู้ค่ะ นักเรียนนะคะมีการออกแบบแผนผัง สาม มิตินะคะ ด้วยเว็บไซต์ Isogram Designer ค่ะ โดยสร้างแผนผัง สาม มิตินะคะ ให้มีความสอดคล้องกับแผนแผนผัง สอง มิติที่นักเรียนได้ออกแบบเอาไว้นะคะ ต่อไปค่ะ ในระดับที่หกนะคะ ขั้นจัดระบบแห่งตนค่ะ นักเรียนนะคะก็จะมีความตระหนักในการทำงานกลุ่ม ในการทำงานเป็นทีมค่ะ มีการจัดระบบงานนะคะ ให้เป็นไปตามขั้นตอนนะคะ มีการมอบหมายงาน การเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีค่ะ ได้มีการแสดงความคิดเห็นร่วมกันออกแบบนะคะ โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนนั้นได้เกิดทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์ รวมถึงทักษะที่จำเป็นของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และได้มีการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้แก่การมีวินัย ความมุ่งมั่นใฝ่เรียนรู้ ความรับผิดชอบ และความสามัคคีค่ะ ในการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะคะ คุณครูก็จะมีทั้งหมด สาม บทบาทด้วยกันนะคะ ได้แก่เป็น teaching coaching และ mentoring ค่ะ และจากการที่คุณครูนะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในวิ- ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง พบว่านักเรียนนะคะ ก็จะมีผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ ด้านความรู้นะคะ ก็คือจากการประเมินการนำเสนอผลการทำกิจกรรมในระดับที่สี่ ขั้นใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ ถึงระดับที่ห้า ขั้นบูรณาการความรู้นะคะ ในการออกแบบแผนผังสามมิติ พบว่านักเรียนจำนวน สามสิบสาม คนนะคะ สามารถทำชิ้นงานได้สำเร็จร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปทุกคนค่ะ ผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละร้อยค่ะ ด้านทักษะและกระบวนการนะคะ ก็คือ จากการประเมินนำเสนอผลการทำกิจกรรมในระดับที่สี่ ขั้นใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ ถึงระดับที่ห้า ขั้นบูรณาการความรู้ ในการออกแบบแผนผังสามมิติ พบว่านักเรียนจำนวน สามสิบสาม คนนะคะ ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับคุณภาพดีร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ จากการประเมินผลด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในประเด็นความมีวินัย ความมุ่งมั่นใฝ่เรียนรู้ ความรับผิดชอบ และความสามัคคีนะคะ ก็พบว่านักเรียนจำนวน สามสิบสาม คนผ่านเกณฑ์ประเมินระดับคุณภาพดีร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ ด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะ จากการประเมินด้านสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในประเด็นความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด และความสามารถในการแก้ปัญหานะคะ พบว่านักเรียนจำนวน สามสิบสาม คน ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับคุณภาพดีร้อยละร้อยค่ะ ส่วนปัญหาและอุปสรรคที่พบนะคะ ก็คือการออกแบบแผนผังสามมิตินะคะ ผ่านเว็บไซต์ iCogram Design Designer นะคะ โดยใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยจะเป็นอุปสรรคนะคะ ไม่สะดวกต่อการเลือกใช้เมนูของเว็บไซต์ค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือการนำเสนองานกลุ่มของนักเรียนนะคะ ไม่สามารถที่จะนำเสนอได้ครบทุกกลุ่มนะคะ เนื่องด้วยเวลาอันจำกัดค่ะ แนวทางการแก้ไขและเสนอแนะก็คือควรที่จะ ควรที่จะออกแบบแผนผัง สาม มิตินะคะ ผ่านเว็บไซต์ iCogram Designer เนี่ย โดยใช้คอมพิวเตอร์หรือแล็ปท็อปนะคะ จะมีความสะดวกในการออกแบบมากกว่านะคะ ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้นำเสนอนะคะ ก็คุณครูก็ได้จัดให้นักเรียนนะคะ มานำเสนอในเวลานอกเพิ่มเติมค่ะ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ คุณครูมีความภาคภูมิใจนะคะ ที่สามารถที่จะออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ เพื่อตอบคำถามของนักเรียนในการนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ และก็ได้นำความรู้ในวิชาต่างๆ การใช้เทคโนโลยีและทักษะต่างๆนะคะ ที่จำเป็นเนี่ยมาออกแบบชิ้นงานค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ดูได้จากผลสำเร็จที่เพิ่มขึ้น และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนรัชดานุประดิษฐ์อนุสรณ์นะคะ โดยที่ค่าเฉลี่ยของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่หนึ่ง นะคะ สูงกว่าค่าเฉลี่ยกับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีค่าเท่ากับ ยี่สิบจุดห้าเจ็ด ค่ะ ซึ่งผลการพัฒนาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดแปดสี่ ค่ะ แสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ของความพยายามนะคะ ที่คุณครูเนี่ยได้มีความมุ่งมั่นพัฒนาการสอน เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ